ก็จริงๆมีออเดอร์ประมาณนี้ทุกวันก็โอเคนะ อืม มันก็คือทำให้เรามีกิจกรรมทำทุกวันอะนะ แล้วก็ มีเงินออกทุกวัน เงินออกหมายถึง มีรายได้อะ <laughs> แบบไม่ได้ออกรายเดือนนะ ออกรายวัน ออกทุกวัน ก็ เดี๋ยวไปส่ง เจ แอนด์ ที ก่อน วันนี้คนคงไม่เยอะ เพราะว่ามาตอนบ่ายสอง กว่าๆ ยังไม่บ่ายสาม เอ๋ ชักไม่แน่ใจ รถจอดกันเต็มเลย เดี๋ยวลองดูซิว่า เราเข้าไปจอดได้ไหม อืม อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ Shopee ครับ อ่า ฝากแปะด้วย ขอบคุณครับ อ่า ส่งแค่กล่องเดียวมันก็ไม่ยากอะนะ สบายสบาย โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็ส่งหนึ่งซองที่ เคอรี่ ของเคอรี่ก็ไม่น่ายาก เพราะว่าผมปริ้นมาแล้ว เอ้ย ไม่ได้ปริ้นเขาเรียกว่าอะไร เอาไฟล์รูปใส่เข้ามาในไลน์แล้ว ก็เดี๋ยวสแกนจากมือถือ อ่า ได้ไหม
สักครู่นะคะ
ค่ะ
อ่ะที่ก่อนเอาใหม่
ทำรายการอะไรคะ
ลูกค้ายิงกับเรา
อืม ยิงบาร์โค้ด แต่ดูมันเปิดเปิดก็เลย
ไฟยิง
ของ กาอยู่
<laughs>
มาแล้วมาแล้วจ้า
โอเค อ่า
ให้ดูนะคะ
ครับ
มาแล้วมาแล้ว ลูกสาวออกมาแล้วรอบเดียว ไอ้สอง แต่เราเธอไม่ถูกอ่ะ ไปดูมีแค่สี่ เออ เออขึ้นสองตัว
ไป ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย เห็นเครื่องมันเปิดอยู่ก็ไม่กล้ายิง น้องเขาก็จัดการให้ โอเค ส่งของเสร็จแล้วครับ สองชิ้น